สวัสดีครับ ไม่ได้ทำนานมาก ไม่มีเวลาว่าง เรามาเข้ากันเลยนี่คือ uh, Crash Bandicoot สามนะครับผมเล่นไปหน่อยละ จี วี ฟังไม่รู้เรื่อง พูดธรรมดาก็ฟังฟังโอเคอยู่แต่นี่พูดแบบนี้ มันจะไปรู้เรื่องได้ไง เออผมเล่นบน พี เอส เอ็กซ์ นะฮะไม่ใช่ epsxe อ่ะ ก็ไอตัว emulator แหละ ก็เป็นเกมที่ จะว่าเล่นไม่ไม่ใช่เกมที่เล่นง่ายๆเลยอะเกมเนี้ย เห็นดูเหมือนว่ามันเป็นแค่ platformer แบบง่ายๆนะแต่ว่า ถ้าเราทำ challenge ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโหโคตรยาก เออ โอเค เฮ้ยเย้อุ้ย โอ้โห ไอ้ผู้เฒ่า มันเอา ไอ้เจ้าพ่อเราไปแล้ว นี่ผมยังไม่มีอ่า ability ที่แบบว่ากระโดดสูงนะฮะ ก็เลยยังได้เพชรไอ้จากด่านแรกยังไม่ครบเลยมันเหมือนว่าบังคับให้เราเล่นเล่นอ่าเขาเรียกไงอ่ะ เล่นหลายๆครั้งฮะด่านเดียวเนี่ยเพราะมันมีจับเวลามีอะไรด้วยถ้าเราจะเล่นให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะ และเกมนี้ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าพลังไอ้ไอ้ชีวิตเนี่ยได้เยอะแต่ก็ไม่ใช่ว่า จะใช้เปลืองนะ คือว่าเราเราได้มาเยอะแต่ว่าเราก็ต้องเอาไว้ใช้ในด่านที่ยากมากๆซึ่งถ้าเกิดว่าเห็นผมเอ่อเขาเรียกไงอ่ะกด skip save อะไรบ่อยๆก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าเกมนี้ ผมขี้เกียจโหลดรอ เออ ถ้าดูจากใน มีเอ่อชีวิตเหลือตั้งยี่สิบมันเยอะนะ เพราะว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะ คือมันมันยากไง มันก็เลยให้พลังชีวิตเยอะมันไม่เหมือนกับพวกคอนท่าอย่างเงี้ยอันนั้นยากจริง ก็เป็นเกมที่ผมพูดได้เออพูดพูดได้มากหน่อยเพราะมัน มันเหมือนจะไม่ใช้สมาธิเยอะอือ ไกลไกล เอ้ย checkpoint อ่าผมเคยดูฮะที่เป็นอ่า Left four Dead เนี่ยเขาก็มี mod ที่ทำเป็น <laughs> Crash Bandicoot ด้วยเหมือนเดะ แค่มีซอมบี้แค่นั้นเอง แอบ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 เอาหลวงพ่ออื้อ ตึงตึง ผมต้องเก็บกล่องให้ได้หมดนะฮะรวมทั้ง ที เอ็น ที ด้วย เพราะว่า ที เอ็น ที มันนับเฮ้ย ผู้เฒ่าผู้เฒ่า เฮ้ย เชี่ย เอากระโดดอึ้นไอเอ่อการกระโดดแรงเราได้มาจาก Tiny Tiger นะจ๊ะ ซึ่งอยู่ในด่านที่แล้ว ไนโตรจะไม่นับเป็นกล่องนะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงว่ามันคืออะไรโอเคผมจะกด เอฟ หนึ่ง เมื่อกี้ เผื่อได้กล่องไม่ครบ เกมนี้เล่นยากนะ เพราะเราต้องเดาใจทั้งเกมแล้วก็เราต้องใช้ความจำในการเล่นด้วยถ้าเราจะเล่นหลายๆรอบเนี่ย มันไม่ใช่เกมที่ มันไม่ใช่เกมที่ดูง่ายถ้าเกิดว่าเราจะเล่นให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยากมาก เออ เออ โอเคเอ้ย เอ้ย บึมบึม บึม บึมบึม รู้สึกว่าผมจะต้องกระโดดไอ้นี่ตรงนี้ก่อนจำได้ โอเคแล้วก็ค่อย ตรงนี้เปล่ากดเซฟ <laughs> อุ้ย อ๋อใช่ ครับเกมนี้ต้องเดาใจกับไอ้ไอ้กล่องตกใจนะฮะ คือมันเป็นกล่องที่เออมาแบบไม่คาดฝันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเดาใจมันให้ถูก โดยเฉพาะด่านหลังๆนะฮะยาก ยากมาก น้ำลายจะเต็มเนี่ยโอ้เยอะเยอะ เยอะเองเขาเรียกผลแอปเปิลนะผลอะไรเนี่ยเอ้า เอ้า เอ้า ตายเฉย บ้าป่ะเนี่ย แปะ กบมันกระโดดกระโดดใส่กล่องไนโตตายเลย เฮ้ยเอื้อ <laughs> เราฟันเราเอาหมุนตัวตัวตรงดาบก็ได้เว้ย อืม เจอพ่อเฒ่าอีกวะเนี่ย แบบแบบเอ้ยเกือบ เออ บิงโก เย่อ้าว อะไรอ่ะอ๋อนี่ตุ่ม เย่ คือไอ้ไอ้กล่องตกใจสีเขียวนี่คือมันจะระเบิดไนโตให้หมดอ๋อแสดงว่าไนโตนับนะฮะ โอเคไนโตนับ ใช่ไหม ไม่รู้จะจะเรียกว่าชอบหรือว่ารำคาญดีกับไอ้ตรงเนี้ย แต่มันเต้นเนี่ย เอ๊ะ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  หมุน เฮ้ โอเค ต่อไปเป็นด่าน Hang 'em high อีนี่เราจะมาอีนี่เราจะมาสู่เมืองแขกกันนะ เจ้านาย จัมบะ โอเคครับสำหรับหลังจากที่ผมไปดูเกมที่อยากจะทำมาก่อนที่จะมาหน้ามาเล่นเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแอปเปิลอีกอันหนึ่ง คือก่อนที่ผมจะมาทำไอเนี่ย ผมก็คิดอยู่ว่าจะเอาอะไรคือตอนแรกก็คือจะทำไอเนี่ยแหละ Crash Bandicoot เนี่ยแหละแต่ว่า ตอนแรกจะไปดูพวกเอ่อ เอ่อ Fallout New Vegas หรือว่าพวกอะไรอะ อืม อะไรเกมนึงนะ ของ อ๋อ Skyrim ผมล้างเครื่องไปแล้ว แต่ว่าไฟล์มันยังอยู่ แต่ว่ามันเล่นไม่ได้ฮะ ก็เลย โอเค ลบไม่ให้มันเปลืองที่ซะ ก็ดีก็เลยได้เอาพื้นที่เนี่ยมาทำไอ้นี่เลย ก็ทำ ทำเหมือนว่าคั่นเวลาไปด้วยครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาที่จะทำ ไอ้ช่วงที่เรามองจากบนนี้มันจะมองยาก เดาใจไม่ค่อยจะถูก อีกอย่างนะครับก็คือผมใช้ เอ่อ อุ้ย อะไรนะ ผมใช้ เอ่อ เมาส์แพด ไม่ใช่จอยแพด ของ Logitech ซึ่ง เอ่อ D-pad มันค่อนข้างที่จะห่วย ราคาต้องแพงฮะ แพงกว่า แพงกว่าจอย Play หนึ่งอีกอะ เอ้ย ไม่ใช่แพงกว่าจอย Play สองอีกอะ จอย Play สองแท้ที่ซื้อที่โลตัสอะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ไอ้นี่มันตั้งแปดร้อยอะ แต่ว่าถ้าซื้อที่เซียก็คงไม่ ไม่แพงเท่าไหร่ เฮ้ย โอเค แล้วตอนหลังผมพลังชีวิตผมเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเต็มที่ เก้าสิบเก้า นะ ถามจริงแล้วไอ้แมงป่องหรือตัวอะไรมันไปไต่บนนี้ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กล่องนี้ต้องรีบ ต้องรีบจัดการก่อน ก่อนที่มันจะกลายเป็น เอาเฮ้ย อืม <laughs> เอา เอาพังแล้วไง พังแล้วไง จอยพังแล้วไง ผมดึงออกกัน เอาพังแล้ว <laughs> เอาไงดี เอาไงดี โอ้ย ไม่ได้เซฟด้วยอ่ะ เอา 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 ฟิกเอาแล้ว เกต มันเป็นอะไรไม่รู้ โอเค เรามาต่อกันเลย ตอนแรกจะทำเป็นสองตอนแล้วไง เออไออีนี่จ้ะ จีลอย จะลอยไปไหน เออ อุ้ย ถ้าเราหมุนมากๆครับมันจะมึนนะ มีมึนเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่มีมึนนะ เก็บเพชรลง ด่านอะไรเอ่ย กดเซฟอีก <laughs> ผมจะทำยาวเลยฮะ เพราะว่า ยังไงอะ อ้าว ตาย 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 อือฮึ เอาใหม่ <laughs> เซฟตรงนี้ จำบะ เอ้ย เกือบ เอ้ย อ่ะ ได้แล้ว เซฟ <laughs> อืม อืม ในตรงนี้เราต้องเดาใจ ผมว่าต้องเอา ที เอ็น ที ครับ บอกให้เอา ที เอ็น ที เออ บอกให้เอา ที เอ็น ที โอเค กระโดดไป เออ ตูม อึส อึส เอ้ย เราบางทีบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ คือไอ้ท่าที่เราได้มาจากไอ้เจ้าไทเกอร์เนี่ย เราทำให้มันกระโดดสูงขึ้นไปได้อีกนิดนึง เซฟ <laughs> อืม เกมนี้ระบบดีมากครับ สำหรับ เอ่อ พี เอส หนึ่ง ในสมัยก่อนนะโหเล่นกันมันมากเล่น พี่น้องเนี่ยโหช่วยกันเล่นไอ้จับเวลาเนี่ย โดยเฉพาะโหมดจับเวลาเนี่ย โหแบบ เป็นอะไรที่ ปวดปวดตูดมากอะ ลงไป อีนี่นายจ๊ะ อือ เฮ้ย เฮ้ย แล้วนี่เอาไงดีเนี่ย จะปะจะปะ จะปะ เอ่อเห็นเพชรตรงนั้นไหมฮะ ผมยังไปเอาไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ต้องไปเอาไง รู้สึกว่าจะเป็นอีกด่านหนึ่ง เพราะว่าหลังจากที่เห็นนะครับมันมีเพชรอยู่สองอัน อันหนึ่งเป็นเพชรธรรมดาหนึ่งเป็นเพชรแบบสี ผมจะกดเซฟดูก่อนว่า มันหมายความว่าไง จะลองกลับไปดูก่อน มันมีอะไรไหม ผมผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ยว่ามันมันมีเพชรอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจ ผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าเกมนี้นานมาก ไงก็ เอานี่ก่อน ปิ้ว เราจะไปตรงนั้นได้ไง รู้สึกว่ามัน หรือว่าเราเราต้องได้เพชรอันนั้นก่อนนะฮะ รู้สึกว่าเราจะ เฮ้ย เฮ้ย เราลืมกล่องอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวจริงอ่ะ ลืมกล่องจริงอ่ะ เพชรธรรมดาก็ไม่ได้เหรอ กลับ กลับ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวจริงอ่ะ เรา เราพลาดกล่องไหนไปอ่ะ กล่องตรงที่อยู่โบนัสอะไรนั่นปะ เออ ผมจำไม่ได้เนี่ย ผมจะย้อนกลับ ผม ผมไม่แคร์ ผมจะย้อนกลับ อยู่ไหนบอกมา บอกมา แล้วอย่าบอกนะว่าเราต้องไปเล่นอีกรอบจริงๆอ่ะ เออ เป็นงี้มาสองด่านแล้วฮะ ไอ้กล่องเนี่ย จริงการเล่นย้อนกลับเป็นอะไรที่ ไม่รู้เล่นได้ไงเนี่ยย้อนกลับเนี่ย เพราะว่ามัน มันจะ มัน มันจะไม่บอกทางให้เราได้ย้อนกลับ เหมือนที่ว่าเราตอนเราต้องวิ่งไอ้ฝ่ายเจ้าตัวนั้นไปอ่ะ เล่นยากมากเออ ก็กลับมา เพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไร ไม่รู้เหมือนกัน ไกลนะ เกมนี้ก็ดีนะฮะ มีฟังก์ชันให้กลับ <laughs> ก็คือเราต้องเดินกลับเอง แล้วมันไม่โหลดข้างหน้าให้ด้วยเห็นปะ เนี่ยกลับมาตั้งแต่แรกนะเนี่ย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เอ่อ ผมจะ โอเค ผมจะตรงนี้ ถ้าให้เดานะ ถ้าให้เดา ดูตรงนี้ก่อน เจ็ดสิบสี่ เราพลาดอะไรไปอย่างหนึ่งหรือเปล่า สงสัยเป็นกล่องจากโบนัสแน่เลย ตุ่ม เก้าสิบสาม สี่ ห้า โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ได้ ก็ได้ ผมจะกลับมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ด่านนี้ เออ เอาผม ผมเร่ง frame rate ไม่ได้ครับ เพราะว่าใช้แฟบไว้มัน การ frame rate ไปที่เก้าสิบ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด เอ๊ะ ผมไม่เข้าใจ ไอ้ Hog Ride เนี่ย เอา เดี๋ยวเอาไว้แป๊บ ผมจะลองกลับไปดูก่อน ว่ามันมีหรือเปล่า
Crash, Coco,
หืม
if you have already retrieved a level's crystal, then you will find a floating clock when you enter for the second time.
อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว คือ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราเล่น เอ่อ เราได้เพชรที่เป็น อ่า สีชมพูฮะ เราจะเห็นเจ้านาฬิกาคือเป็นการจับเวลา ผมจะยังไม่จับเวลา เพราะว่าผมต้องการที่จะหาดูว่าตกลงว่าเพชรไอ้นั่นมันอยู่ไหน แล้วไอ้เจ้าไอ้อะไรนั้นเนี่ย ไอ้จับเวลาเนี่ย โอ้ ไอ้เจ้าจับไอ้จับเวลาเนี่ย มันมีอยู่สองแบบเลยฮะ ก็คือเป็นแบบสีน้ำเงินกับแบบสีทอง ซึ่งสีทองเนี่ยคือแบบโคตรยาก สีน้ำเงินว่ายากเลยนะ เจอสีทองเนี่ยคือเราไม่สามารถพลาดอะไรได้เลยสักอย่างเดียว ออกมา มา เออ ผมไม่ได้นับว่ามันได้กล่องแต่ผมจะลองดูว่าผมพลาดตรงไหนไป ถ้า ถ้าให้เดานะ พลาดในตรงโบนัสอันนี้ แน่ๆเลย ต้องมีอะไรสักอย่างที่ผมพลาดแน่เลย เฮ้ย อย่าบอกว่าตรงเนี้ย นั่นไง โอ้โห เกมนี้มัน โอ้โห ยังไงดีเนี่ย โหดร้ายมากอะ ผมว่าแล้วมันต้องอยู่ตรงไหนสักแห่งที่แบบ และทางที่หาเพชรไอ้ทางนั้นนะผมก็จำไม่ได้ เกมนี้ฮะก็คือมันอย่างเงี้ยแหละ คือถ้าเรากลับมาเล่นใหม่มันจะมัน ตรงที่ว่ามันต้องมันได้เล่นหลายรอบ เอากล่องนี้ก่อน เออ เออ รู้แล้ว มันหลอกกันไม่ได้แล้วนะ ที่นี่นายจ๊ะ เออ อุ้ย ทำไงถึงจะไปถึงตรงนั้นได้ เราต้องกลับมาเอาตรงนี้อีก ถึงไงเราต้องขึ้น อือ โอเค ผมเซฟแล้ว เออ <laughs> ให้ตายสิ เอ้ย เอาไงดี ทำแบบ เขาเรียกไงนะ โอ้ย ได้ได้ได้ เราได้ไอ้นั่นมาแล้วนี่หว่า โอเค เอ้ย ตกไปข้างล่างแล้ว เซฟ <laughs> อึช ปั๊บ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 ตูม เอ้ย โอเคครับ เราตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราพลาดตรงไหนไป โดย Six Sense เลยเนี่ย เพราะว่า เล่นมาตั้งแต่สมัยประถม เล่นจนแผ่นพังอะ เล่นจนให้เครื่องเข้าไป ไม่น่าให้เครื่องเข้าไปเลย ไม่รู้ให้ทำไมของคลาสสิกด้วยนะ ตอนนี้ รู้สึกว่า Amazon จะขายแพงด้วย โอ้โห ทั้งๆที่หายาก มันทนนะ แต่ว่ามัน เพราะว่าผมใช้เวลานานมากอะ ไอสายพานที่มันอยู่ข้างในอะ มันบิดจนมันขาดอะ ไอ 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 ไอหัว ไอชุดหัวอ่านอะ ของมันอะ ขาดเลย ฮึด เนี่ยผมว่าผมน่าจะเห็น ไอ้เจ้าเพชรอยู่ตรงนี้นะ อ๋อ ไม่ใช่ตรงนี้ เอาไปอีนี่ อุ้ย ผมยังเห็นเพชรลอยอยู่ แสดงว่ามันต้องมา ในช่วงหลัง หลังจากที่เราได้เพชรไอ้นี่แล้ว โอเค ไม่มีอะไร ผมจะเซฟแล้วผมจะกระโดดดู อ๋อ ไม่ได้ครับ ไป ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ติด โอเค อี้ ฮะ ฮะ เราจะวนอยู่แถวนี้นะฮะ เราจะไม่ไปไหนกันหรอก <laughs> เย้ เย้ ไอ้สำหรับไอ้เพชรอันนั้น เดี๋ยวผมว่า เรามาเล่น ไอ้ด่านที่แปด ดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะ น่า น่าจะน่าเบื่อนะ เดี๋ยวเพชรไอ้สีทองอีกอันนึงเดี๋ยวค่อยมาหากัน หลังจากจบด่าน เออ เดี๋ยว เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูแล้วกัน <laughs> ทำตามที่อยากทำ อุ้ย ด่านนี้ยากมากฮะ ยากมาก ได้ที่หนึ่ง โดยเฉพาะตอนจับเวลาเนี่ยเป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้ว แล้วมันมีสองแบบเลยนะ เราสามารถเร่งความเร็วได้โดยการทำให้มันเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่มันยากมากแล้วแบบเราเราจะได้กล่องให้ครบใช่ไหมแล้วเราต้องได้ที่หนึ่งด้วยไม่งั้นเราเราแพ้นะถ้าเราไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ย ว่าที่จริงระหว่างทางเนี่ยผมต้อง save ด้วยนะ เออ อุ้ย เออ อ่าผมกด save อุ้ย หลบกูสิวะเออ เออ เอาไปไป ผมว่าผมเก็บครบนะ เก็บไม่ครบนี่งานเข้าเลยเนี่ย พยายามอย่าสไลด์ฮะความเร็วจะเสีย เอาเร่ง ที่สองแล้ว เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเย่ เย่ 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 ไง ไง โอ้โห รอดตัวไป <laughs> อะไรในด่านนี้เร็วมากเลยเนี่ย <laughs> ว้าว เพชรอีกว้าว มันต้องทำทุกรอบเลย กึกกึกกึก กึก เป็นอะไรที่ปัญญาอ่อนแล้วแล้วผมทำตามเลยตอนเด็กๆอ่ะชอบมากเลย โอ้ยอันนี้อันนี้ อันเนี้ยอันนี้สุดยอดอันนี้สุดยอด ผมว่างั้น <laughs> ไอ้น้องสาวเนี่ยสำหรับไอ้น้องสาวที่เป็นหมาป่าเนี่ย ไอ้ทีหลังผมเอา ทอมไทม์ก่อน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์ของด่านของ Crash Bandicoot ที่ยาก
Good day, mates. Dingo Dial's the
และนี่คือบอสอ่าตัวต่อไปที่เราจะเจอนะฮะเป็นบอสที่ใช้ตัวพ่นไฟ เล่นยาก สำหรับด่านที่ผมจะเล่นเป็นบอสเนี่ยผมจะ เขาเรียกไงอ่ะ ผมจะ skip หรือไม่ก็โหลดเยอะนะฮะ อะไรอ่ะ โอ้โหแค่นี้ยัง ว้าย suck suck dick เออ แค่นี้ยังไม่ได้เลยผมชอบด่านนี้มากเลยแล้วอีกอย่างนึงก็คือที่ชอบด่านนี้คือมันมันยาก โคตรโคตรยาก ยี่ ตัวอะไรไม่รู้ มันมีทั้งน้ำมัน แล้วก็เรื่อง timing แล้วก็เรื่องอะไรเยอะแยะไปหมดฮะ เกมนี้ยากกว่า Limbo ผมว่ามันยาว ยาวมาก โอเค เออในด่านที่เป็นเอ่อในในแขกในอย่างเงี้ย ด่านสุดท้ายเนี่ยจะเป็น เขาเรียกไงอ่ะ คือมันจะมีหิ่งห้อยครับเป็นตัวฉายไฟให้เราถ้าเกิดว่าหิ่งห้อยหาย คุณตายครับ หิ่งห้อยหายตายแน่เพราะว่า เรามองไม่เห็นอะไรเลย และคิดหรอว่าคือมันมืดอ่ะ คือมืดเลยนะแบบดำสนิทเลยนะไม่มีแบบว่าเป็นแสงสลัวเหมือนแบบเกมสมัยใหม่นะแบบที่แบบ มีกล่องมีอะไรเงี้ย โอเคผมจะอุ้ยอุ้ย อือ โอเคกด save เพื่อความปลอดภัย นี่ผมตั้งไมโครโฟนบนโต๊ะนะฮะ แต่ว่าใช้จอยเล่นก็เลย มันไม่ค่อยสัมผัสกับโต๊ะเท่าไหร่ก็เลยดีไป เฮ้ย โอ้ย ทำไม <laughs> เราจะไม่ให้เสียเวลาครับ เอาเฮ้ย อ้า อะไรอ่ะ เดี๋ยวลองดูใหม่สิ มันทำยังไงผม save แล้ว <laughs> กดผิด เออ ได้แล้ว เมื่อกี้เมมไปหน่อย โอเคครับ หลังจาก ได้ลองผิดลองถูกมา สามรอบ สี่รอบ ครบแล้ว <laughs> ตอนนี้ชีวิตได้สามเจ็ดแล้ว ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเราจะ save โหลด save โหลด save โหลดอย่างเดียว <laughs> โอ้ย โอ้ย เยอะ เยอะ เอาเฮ้ย <laughs> เกือบแล้วไงเมื่อกี้ โอ้ย เกมนี้มันเนียนจริง เราสามารถดูระยะของเราได้จากไอ้นี่นะ แล้วก็เฮ้ย ตกใจเลยอ่ะ มันไม่ได้เล่นนานอ่ะ ไอ้ตัวเนี้ย เอ้า อะไรไอ้ลิง เอามา เอามา เอามาให้หมด ปั๊ม ปั๊ม รู้สึกจะมีอยู่สิบอันฮะ เออ ไอ้ลิงบ้า เฮ้ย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  อันแน่ แขกจ้าแขกจ้า อย่าทับกูนะ ตูม เราสามารถ control เองได้ด้วย คือไม่น่าเชื่อครับว่าในอียิปต์เนี่ยไม่รู้ว่ามีอย่างนี้จริงป่ะนะ คือมีระบบตรวจจับ เฮ้ย ตรวจจับคนที่เดินผ่านด้วยแสง ไฮเทคมากนะสำหรับสมัยนั้นน่ะ คิดดูแล้วกันนะ กี่ปีแล้วอะ และ art ในเออผมชอบ art ด้วยแหละ ในเกมเนี้ย ในเรื่องของ Tombstone เนี่ย เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อืม ด่านนี้ครับ เราจะเข้าได้เราต้องมีเพชรม่วงก่อน เราจะสามารถ ที่จริงเราเรากระโดดข้ามตรงนี้ได้ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ผมกระโดดข้ามได้ แต่ไปทางนู้นไม่ได้นะ รู้สึกที่ถ้าจะไปทางนี้ได้รู้สึกจะต้องมีกระโดดสูง คือเราต้องกลับมาเล่นตั้งแต่แบบเราได้บอสตัวที่สี่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราเราต้องกลับมาเล่นไอ้ด่านพวกสองอะไรพวกนี้อีกอะ ถ้าเราจะทำให้ได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งกลับมาเล่นเถอะ เพราะว่ามัน มันสนุกมากในเกมเนี้ย โอเค เอ้ย อย่าปิดนะ อย่าปิด <laughs> เฮ้ย เฮ้ย รอกูด้วยเอ้ย โอเค สไลด์ แล้วก้มได้ฮะ ผมว่าคงไม่โดนหรอกก้ม ใช่ ก้มไม่โดน ก้มโดยกด B ค้างฮะสำหรับ จอย Logitech ก็อะไรอะ O ใช่ไหมเออ ใช่ O ใน พี เอส หนึ่ง เดี๋ยวผมทำนานแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้มันสนุกครับ มันหยุดเล่นไม่ได้ ซึ่งผมก็ต้องทำการทำงานด้วย โอ้ย มาเต็มเลยว่าย เฮ้ย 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 เดี๋ยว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  มีกล่องอยู่ข้างบนนี่หว่า เฮ้ย เอ้ย เออ ได้แล้วได้แล้ว มีกล่องอีกอันนึงป่ะ มีอันนึง yeah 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 <laughs> เออ โอเค save ก่อน save ก่อน save เฮ้ย ว้า flamethrower yeah <laughs> เจอแม่เบี้ยครับ เฮ้ย แม่เบี้ยเหรอ แม่เบี้ย suck my dick yeah yeah เอาใหม่ <laughs> อือ save เช่ แม่เบี้ย อืม เฮ้ย เกือบ เกือบไปแล้วไง โอเค save ครับ เมื่อกี้ใจร้อนไปหน่อย โยกเยกเอ้ย น้ำท่วมเมฆอือ ครบไหม ไม่ครบ น้อย <laughs> คือที่ไม่ครบเพราะว่า เรายังไม่มีเพชรนะครับ เพราะว่าเราเราต้องวิ่งสองทาง ซึ่งเกมเนี้ย เราต้องวิ่งกลับด้วยนะ คือที่เราจะได้เพชรเนี่ยรู้สึกว่าเราจะต้องได้จาก มันจะมีมันจะมีด่านอย่างอย่างไอ้ด่านไอ้เพชรเพชรสีเหลืองเมื่อกี้ ที่ผมกำลังจะเข้าเนี่ย คือเพชรเนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าคือเราเก็บเพื่อเอาไปใช้ในด่านต่อไป ซึ่งตอนไหนก็ไม่รู้ และ เอ็น เอ็ม เอ็น ผมก็คงละลายหมดแล้วล่ะ โอเคครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ เอ่อช่วง section อะไรนี่ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน ผมจะไปแช่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม แล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปในคราวหน้า ไม่รู้เมื่อไหร่นะ โอเคครับ สวัสดีครับ